อ่าส่งงานนะครับของคุณเอ่อน่าจะเป็นวีรศักดิ์นะครับอ่าเนาะเครื่องนี้โอเคเดี๋ยวผม on เครื่อง รอเครื่อง run แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยว รอ output ออกแป๊บหนึ่ง นี่มี output ออกแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ เนาะตอนนี้ test load เบาๆอยู่ประมาณ และเอ่อร้อยวัตต์นะครับ เพราะว่าต่อจาก supply เครื่องเล็ก ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ test load หนักไปแล้วนะครับ ประมาณพันวัตต์นะครับ ต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะครับ ผ่านแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการ on แผง on ไฟจากแผงเข้านะครับ โอเค นี่มีรูปสัญ รูปสัญเอ่อสัญลักษณ์จากแผงเข้าแล้วนะครับ มีสัญลักษณ์ชาร์จแล้วก็จ่ายโหลดนะครับนะ โอเค นี่ครับ output ที่ออกมาเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เครื่องนี้ครับ โอเคสวัสดีครับ